เตรียมตัวกันแล้วหรือยังกับเจ้า Honda City Minorchange ที่กำลังจะมาในปีนี้ ใครที่เป็นสาวกของเหล่าเครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ Turbo มารวมกันได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ เมื่อไม่นานมานี้นะคะ มีภาพ Spy shot ของ Honda City Minorchange หลุดออกมาให้เห็นกันบ้าง จนช่วงมีนาที่ผ่านมาทางอินเดียคือเปิดตัว Honda City คันนี้ออกมาอย่างเป็นทางการแล้ว ทำให้เราได้เห็นดีไซน์ที่มีการปรับปรุงใหม่ค่ะ เราจะเห็นได้ว่ากันชนหน้านะคะ และกรอบไฟตัดหมอก แอล อี ดี ถูกลากยาวมาจากช่องดักอากาศด้านหน้า ส่วนของล้ออัลลอยเนี่ยของรุ่น วี แอล เขาเปลี่ยนไปใช้ลวดลายที่ต่างจากรุ่นปัจจุบัน ถ้ามองภาพรวมของ City Minorchange คันนี้เนี่ยดูโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ลงตัวขึ้นกว่าคันปัจจุบัน แต่น่าเสียดายค่ะที่ในรุ่น อาร์ เอส เนี่ยเขาไม่มีขายในอินเดีย เราคงต้องรอรุ้นกันตอนเปิดตัวในไทยทีเดียวเลยนะคะ ว่าหน้าตาจะออกมาในทิศทางไหน แต่ขึ้นชื่อว่า อาร์ เอส ก็น่าจะสปอร์ตกว่าเดิมแหละ และข้อสังเกตอีกอย่างนะคะ อย่าหลงดีใจว่าคันนี้เนี่ยเราจะได้หลังคาซันรูฟมานะ เพราะว่ามันเป็นมาตรฐานออปชั่นของประเทศอินเดียเขาอยู่แล้ว ส่วนที่ไทยเราเนี่ยคงอดตามระเบียบ ส่วนของขุมพลังขับเคลื่อนนะคะ Honda City รุ่นโฉม Minorchange เวอร์ชันไทย จะยังคงได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์และระบบกำลังสองรูปแบบเหมือนรุ่นปัจจุบัน คือไม่ได้มีการปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมนะคะ สรุปแล้วเราก็คือจะมีเครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ Turbo กับ หนึ่งจุดห้า Hybrid อี เอช อี วี ค่ะ แอบตลกนิดนึงนะคะ ก็คือในเวอร์ชันอินเดียเนี่ยภายในเขามีลายไม้ตรงแผงแดชบอร์ดด้านหน้าด้วยนะ หมายว่ามันดูแก่นะคะ หวังว่าที่ไทยจะไม่เอามา สิ่งที่ต้องมาตามติดกันต่อไปนะคะ คือด้านของออปชั่นอุปกรณ์ต่างๆ ต้องมาลุ้นกันว่า Honda จะติดตั้งระบบความปลอดภัยขั้นสูง และระบบช่วยเหลือการขับขี่อย่าง Honda Sensing มาในรุ่น หนึ่งจุดศูนย์ Turbo หรือเปล่า หากติดตั้งมานะคะ ราคาจัดจำหน่ายจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ค่ะ แต่ถ้าจะให้ดีใหม่เชียร์ให้ขายราคาเดิมไปเลย เพราะราคาเดิมเนี่ยเขาก็แรงกว่าคู่แข่งอยู่แล้วนะ โอกาสที่จะกลับมาเป็นเจ้าตลาด City Car เนี่ยก็กลับมาแล้วด้วย เพราะตอนนี้ Yaris Ativ มีปัญหาด้านโครงสร้างตัวถังจากทางไดฮัตสุนะคะ ทำให้ต้องหยุดผลิตชั่วคราว เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเจ้า Honda City Minorchange คันนี้ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้เลยนะคะ และใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมช่วยน้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ